อรมเห็นชอบยุบกรมอุทยานรวมเข้ากับกรมป่าไม้เหตุภารกิจซ้ำซ้อน ตะลึงวงการศึกษาศรีสะเกษทั้งโรงเรียนมีครูสี่คนนักเรียนสี่คน สาวเมืองคอนร้องถูกตำรวจยศพันตำรวจโทกับพวกยัดข้อหาในคดียาเสพติด รวบหนุ่มวิศวะแชทสาวออฟฟิศหลอกเชิดรถเก๋งหนีพบประวัติก่อเหตุหลายพื้นที่ คุยข่าวให้ข้น ค้นข่าวให้เข้ม กับข่าวข้นคนเนชั่น
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ข่าวข้นคนเนชั่นในวันนี้นะครับวันนี้มีหลายเรื่องที่เป็นคดีเกี่ยวกับอาชญากรรมนะครับหลายเรื่องเกี่ยวกับตำรวจหลายเรื่องเกี่ยวกับเด็กนักเรียน
ใช่ครับ
อืม
แล้วก็มีโรงเรียนด้วยนะครับวัดก็มีนะฮะวันนี้ก็โดนไปทั่วถึงแต่ละหน่วยของสังคมบ้านเรา
ครับ
นะครับวันนี้ข่าวข้นคนเนชั่นนะครับมีเรื่องราวของ เอ่อเงินเยียวยาน้ำท่วม
ครับ
นะฮะก็เป็นความต่อเนื่องมานานนะฮะวันนี้เราก็ติดแท็กเหมือนเดิมนะครับท่านที่จะพูดคุยมานะครับทั้ง เอส เอ็ม เอส และ Twitter เอส เอ็ม เอส นั้นก็เชิญนะครับคุยข่าวได้ทุกเรื่องที่เป็นข่าวนะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวที่เกิดที่บ้านท่านเกิดที่ท้องถิ่นคาดท่านนะฮะข่าวดินฟ้าอากาศนะครับ
ครับ
ก็ เอส เอ็ม เอส นั้นส่งมาได้ที่ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 นะครับ สี่ สอง สี่ ศูนย์ หก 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 นะครับส่วน Twitter นั้นก็ เอ่อ แอท เค เค underscore nation นะครับแล้วก็ติดแท็กก็ KNation
ครับ
นะฮะแท็กประจำรายการนะครับ
เออ
แล้วก็วันนี้แท็กหัวข้อก็เป็นเรื่องของเงินน้ำท่วม
ครับ
อืมอืม
นะฮะเงินน้ำท่วมนะครับซึ่งวันนี้ก็มี ตัวอย่างเหตุการณ์ที่เกี่ยวกับเรื่องของเงินน้ำท่วมแล้วก็มีคนไปร้องเรียนไปแบบค่อนข้างจะดุดันหน่อยถึงที่ทำเนียบ
ครับ
ครับ
นะฮะเป็นคนขับแท็กซี่นะครับชื่อนายพงษ์พิชามธนาธีรพงษ์ฮะ ขับแท็กซี่ สีชมพูคาดขาวนะครับมาจากเชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ถนนพิษณุโลกนะครับ แล้วก็ขับชนแผงเหล็กกั้นที่ใช้เป็นประตูรั้วเข้าออกทำเนียบนะครับตรงประตูสองแล้วก็ขับฝ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสันนิบาตนะครับที่ดูแล รักษาความปลอดภัยที่นั่นเข้ามาทางประตูสองนะครับแล้วก็บีบแตรลั่นเลยนะครับและยังไม่ยอมลงจากรถด้วยตอนแรกนะครับเบิ้ลเครื่องยนต์ข่มขู่อยู่นะครับ
อืม
อืม
จนกระทั่งทางด้านของตำรวจสันติบาลนอกเครื่องแบบต้องใช้กลอุบายหลอกล่อปลอมเป็นนักข่าว
ครับ
ตัวของโชเฟอร์คนนี้ถึงลงมาโชเฟอร์คนนี้ชื่อพงษ์พิชาญธนาธีรพงศ์นะครับยอมลงมาจากรถพอลงมาจากรถแล้วตำรวจก็เข้าไปตรวจค้นรถนะครับว่ามีอะไรแปลกปลอมมาหรือเปล่าก็ไม่มีนะครับมีแต่ภาพข่าวที่นายพงษ์พิชาญนั้นใช้ร้องเรียนกับเจ้าหน้าที่แกก็ร้องเรียนนะครับว่าแกเป็นสมาชิกนปช
อืม
เป็นคนเสื้อแดงเลย
โอ้
อืม
นะครับถูกกลั่นแกล้งจากกระทรวงพัฒนาสังคมแกบอกนะครับที่ไม่ยอมปฏิบัติตามคำสั่งของศาลอุทธรณ์ที่ให้จ่ายเงินเยียวยาแก่นายพงษ์พิชาญสองครั้งเงินเยียวยาก็ไม่รู้เงินเยียวยาน้ำท่วมหรือว่าเงินเยียวยา จากการที่แกไปเป็นคนเสื้อแดง
แต่เป็นเงินเยียวยา
นะฮะเป็นเงินเยียวยาแกใช้คำว่าเงินเยียวยาอาจจะเป็นเงินเยียวยาเรื่องของเอ่อการชุมนุมเหตุการณ์ทางการเมือง
เออ
ครับ
ของคนเสื้อแดงนะครับแกบอกว่าแกบอกนะครับว่าศาลให้จ่ายเงินเยียวยาแต่ว่ากระทรวงพัฒนาสังคมไม่ยอมจ่ายตามที่ศาลบอกสองครั้ง
เออ
อืม
จ่ายเพียงแค่ครั้งเดียวพูดแล้วก็ควักเงินออกมา เห็นเห็นเป็นแบงค์หลายใบนะฮะ
ครับ
แล้วก็มีสร้อยทองด้วยนะครับ เราร้องขอความเป็นธรรมนะฮะ ตำรวจก็คุมตัวไปนะครับคุมตัวไปสอบสวนระหว่างที่ตำรวจคุมตัวไปนั้น นายพงษ์พิชาญก็ตะโกนโวยวายว่าอย่าทำร้ายผมอย่าทำร้ายผมแขนผมเจ็บผมมีใบรับรองแพทย์ นะฮะแล้วก็แสดงบัตรประจำตัวนปชด้วยนี่ฮะ
อืม
แล้วก็ด่าอะไรเนี่ยไอ้วีระอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะไม่รู้หมาย
อ๋อ
อ้าว
ถึงใคร
อ้าว
ด่าไอ้วีระมันออกบัตรให้ผม
เออ
เวลาจะใช้งานเสร็จศึกมันก็ฆ่าขุนพลมันหลอกคนเสื้อแดงด้วยกัน
อือหือ
โอ้
ไม่รู้หมายถึงใคร
จะหมายถึงใคร
นี่แหละฮะ
นี่บอกเคยไปร้องที่พรรคประชาธิปัตย์มาแล้วด้วย แล้วก็มาร้องที่ทำเนียบรัฐบาล
มีเสียง ฮะ
นะฮะ อ่าทีนี้มี คราวนี้มีเรื่องของร้องเหมือนกันร้องเรียน
ครับ
เรื่องเงินเยียวยาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เป็นเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับเป็น วัดต่างๆในจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะเขาบอกว่าความจริงเนี่ยน่าจะได้เงินเยียวยาแล้วแต่ว่า
อืมอืม
ไม่ได้นะครับวัดที่ถูกน้ำท่วมในเขตพื้นที่อำเภอคูเมืองและอำเภอสตึกของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ไม่ได้รับการช่วยเหลือน้ำท่วมนะฮะทีแรกเนี่ยทางรัฐมนตรีท่านหนึ่งเป็นอดีตนะฮะอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายก คุณหมอสุริศคนสมบูรณ์เนี่ยเคยลงพื้นที่ไปช่วยเหลือไปตรวจสอบ ตอนนั้นก็ ไปมอบเงินให้แต่ว่าเป็นซองเปล่าข้างในซองเนี่ยไม่มีเงินมอบให้กับตัวแทนของวัดคือมอบซองเนี่ยเอาไว้แบบถ่ายภาพอะตอนที่มอบ
อืม ครับ
ถ่ายภาพในงานเท่านั้นส่วนเงินเนี่ยที่ตอนนั้นก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งตามหลังมาให้ให้วัดละสองหมื่น
อืม
แต่จนถึงตอนนี้นะฮะผ่านมา จะร่วมปีแล้ววัดทั้งสิบแห่งยังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือเลย ก็เลยวันนี้นะครับทางเจ้าอาวาสวัดวังปรับนะฮะ พระอธิการณัฐพลชัยฉันทธรรมโมออกมาเรียกร้องให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าคุณหมอสุวิทย์วันนั้นที่ไปมอบซองเปล่าให้เนี่ยออกมารับผิดชอบหน่อยเพราะว่า
ครับ
หลังจากที่ได้รับซองเปล่าเยียวยาเนี่ยนะครับเขาก็คาดว่าจะได้เงินก็เลยไปขอพวกสิ่งของวัสดุก่อสร้างเนี่ยเตรียมจะมาซ่อมแซมวัด ทีนี้ก็ไม่ได้เอาเงินไปจ่ายกับทางร้านวัสดุก่อสร้างรอเงินอยู่
อืม
ยังไม่มาสักทีสอบถามไปทางสำนักพระพุทธศาสนาจังหวัด
อืม
ก็บอกว่ายังไม่รับการโอนเงินมาช่วยเหลือ เนี่ยฮะ วัดละสองหมื่น
อืม
มาแต่ซองเงินไม่ได้นะฮะ
แล้วก็ไปสั่งวัสดุก่อสร้างมาก่อนแล้วด้วย
ใช่
ไปไปไปเชื่อเข้ามาก่อนแล้วที่ร้านวัสดุก่อสร้าง
นะฮะ เออนึกว่าเงินจะได้
ยังไม่มีเงิน
นี่เป็นอีกจังหวัดหนึ่งนะฮะบุรีรัมย์นะฮะ
ครับ
ครับ
วันก่อนก็จังหวัดอะไรนะก็เหมือนกันนะฮะห้าวัด
เออ
อืม
ก็ได้รับซองเปล่าไปเหมือนกันนะฮะ
ครับ
รัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะฮะคุณหมอสุรวิทย์นะครับ
ครับ ท่านผู้ชมนะถ้าหากว่าอยู่ในพื้นที่ไหนตอนปีห้าสี่นะฮะที่บ้านท่านถูกน้ำท่วมแล้วก็ปรากฏว่ายังไม่ได้รับเงินเยียวยา
ครับ อืม
หรือว่าได้รับเงินเยียวยาแบบไม่เป็นธรรมเนี่ยนะฮะก็ลองคุยกันเข้ามาผ่านทาง Twitter แล้วก็ติดแท็กเรื่องของเงินน้ำท่วมก็ได้
ครับ
นะครับเราจะได้รู้ว่ามีพื้นที่ไหนบ้าง
อืม
ครับ
อ่า
นะฮะ
นะฮะ
อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นข่าวฮือฮานะครับแล้วจริงๆแล้วเนี่ยมันฮือฮาที่ฝั่งของเขมรฝั่งของกัมพูชานะครับเรื่องของโรคมือเท้าเปล่ามือเท้าปากที่นั่นเนี่ยแตกตื่นกันมาก
ครับ อืม
เพราะว่ามีคนตายไปถึงหกสิบกว่าคน
ใช่ฮะ
นะเป็นเด็กนะครับแล้วก็ฮือฮากันถึงขนาดที่ว่า คุณพ่อคุณแม่ชาวกัมพูชาเนี่ยนะครับ ก็เขาก็ไม่รู้ว่าลูกของเขาเป็นโรคอะไร
อืม
คนในประเทศเขาเป็นโรคอะไรนะฮะกลัวว่าลูกจะไปติดด้วยก็เลยพาลูกเนี่ยข้ามมานอนค้างที่ฝั่งไทยเห็นไหมฮะ อุ้มลูกจูงหลานมานอนค้างที่ฝั่งไทยตกเย็นก็ข้ามมาฝั่งไทยมานอนค้างพอตื่นเช้าก็ข้ามกลับไปที่ฝั่งของตัวเองอันนี้ตรงชายแดนอรัญญประเทศตรงจังหวัดสระแก้วนะฮะพอเจ็ดโมงเช้าเนี่ยก็จะเห็นคนกัมพูชาข้ามจากฝั่งไทยเพื่อไปยังฝั่งของเขาแล้วก็พาลูกไปส่งโรงเรียน
อืม
พาไปส่งจนถึงโรงเรียนเลยไม่กล้านอนค้างที่บ้านไม่กล้าอยู่ฝั่งตัวเอง
อืม
เพราะว่ากลัวว่าลูกจะเป็นโรคประหลาดซึ่งไอ้โรคประหลาดนี้นะฮะจนทำให้เด็กกัมพูชาเสียชีวิตไปมากเนี่ยก็คือ โรคมือเท้าปากนั่นเอง
เออ
ซึ่งความจริงแล้วเนี่ยท่านอธิบดีกรมควบคุมโรคนะฮะคุณหมอพรเทพเนี่ยนะฮะ
ครับ
ท่านบอกว่าความจริงแล้วเนี่ยไม่ถึงหกสิบกว่าคนหรอก
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นโรคอื่นเสียชีวิตก็มีแล้วเขาก็แบบ มารวมๆกันนะเพราะระบบสาธารณสุขที่นั่นเนี่ยยังไม่ค่อยดีนะฮะ
เออ เออ
แล้วก็บอกว่าพอเป็นแล้วเนี่ยพ่อแม่ที่นั่นก็ไม่ได้สนใจที่จะเอาลูกไปรักษารอให้เป็นจนกระทั่งอาการหนักหนักแล้วไปรักษาแล้วเนี่ยมันก็ไม่ทันแล้ว
ครับ
นะฮะ
อืม
ไม่เหมือนของไทยระดับความรุนแรงของโรคน้อยกว่าแล้วก็ความใส่ใจ ของเด็กของพ่อแม่ผู้ปกครองของครูที่มีต่อเด็กในไทยเนี่ยใส่ใจมากกว่า
อืม
ฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องกลัวเพียงแต่ว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยนะครับต้องพยายามที่จะสอนลูกโดยเฉพาะเวลาอุจจาระ
ครับ
คือเด็กๆเด็กอนุบาลเนี่ยคุณหมอเขาบอกเด็กอนุบาลเวลาไปเข้าห้องน้ำล้างก้นเองเนี่ยล้างไม่ค่อยสะอาด
อืมอืม
แล้วก็อุจจาระเนี่ยมันจะติดอยู่ตามเล็บ
อ๋อ
แล้วพอเด็กมาล้างมือเด็กที่ด้วยความที่ห่วงเล่นก็ล้างมือไม่สะอาด
ครับ
เออ
แล้วพออุจจาระติดอยู่ตามเล็บเนี่ยก็ไปเล่นกับเพื่อน
อืม
จับขนมจับปากกาจับดินสอเพื่อนก็มาจับต่อ
อ๋อ
เออ
ไปกันใหญ่
แล้วก็ไม่ล้างมือแล้วก็เอาเข้าปากส่วนมากจะมาจากอุจจาระนะ
อ๋อ
เออ
มาจากอุจจาระ
ครับ
นะหรืออย่างของไทยเนี่ยที่ศรีสะเกษ วันนี้เจอสองรายเป็นโรคมือเท้าปากนะฮะที่อำเภอโนนคูนหนึ่งคนอำเภอห้วยทับทันหนึ่งคนแต่ว่าถือว่าน้อยมาก
อืม อืม
เดือนเดียวกันของปีที่แล้วเราเป็นตั้งสิบห้าคน
ครับ
ปีนี้ที่ศรีสะเกษเป็นแค่สองคน
เออ
ของเราดูแลดีกว่าเยอะ
ครับ
นะฮะ
นี่ขนาดศรีสะเกษนะฮะ
อ่า
ก็ใกล้ๆกับทางกัมพูชานี่แหละฮะ
ใช่ครับ
กัมพูชาเป็นเยอะนะครับในเรื่องของสุขอนามัยนะฮะ
เออ
มาตรฐานของเขาก็อย่างที่บอกยังยังไม่ได้
ยังไม่ได้
แล้วก็ วันศุกร์นี้นายกเราจะไปด้วยก็เกรงว่านายกจะไปติด โรค <laughs> มือเท้าปากมาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไม่
จะไปติดได้ไง
เพราะหมอเขาบอกสมมติ
เออ
ใครมีลูก แล้วลูกเป็นเนี่ยแล้วพ่อแม่ต้องไปดูแลลูกอะไรเนี่ยนะ
อืมอืม
ผู้ใหญ่เนี่ยจะไม่เป็นเพราะภูมิต้านทานเยอะกว่า
อืม อ๋อ
ฉะนั้นไม่ต้องห่วงนายกไม่เป็น
เลยฮะก็กำลังจะบอกว่านายกถ้ายังไงอย่าอย่าเพิ่งไปไหม
ฮะ เออ
เพราะวันศุกร์ที่สิบสามมันมีอะไร
ครับ
สนุกสนุกในบ้านเราเยอะ
ดูแล้วในบ้านเราเนี่ยไปดีกว่า
<laughs> นี่นะฮะ อ่าก็ติดตามดูนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องนะครับอย่างที่บอกครับเกี่ยวกับโรงเรียนด้วยเกี่ยวกับเด็กๆยังไม่จบ
ครับ
ครับ
นะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้าครับ